ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นไทยรอบเย็นของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 21 23 24 61 และ 63 เม็ดเดียว 67 ชุด 3 ตัว 467 821 และ 961 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ